ครัวแบนเซลต้นกำเนิดนักเวทที่ยิ่งใหญ่ ในหมู่พวกเขาจะมีบางคนที่จะได้ครอบครองยุคสมัย ลาเลียส แบนเซล เธอเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ เธอไม่ได้รับการเรียนการสอนที่ถูกต้อง เพราะลีออนแบนเซล ทายาทของครอบครัว อิจฉาความสามารถของเธอ เธอแอบเรียนเวทมนต์จากอาจารย์ที่ไม่ต้องการให้พรสวรรค์ของเธอสูญเปล่า และนี่คือสิ่งที่ได้รับจากการที่เธอเรียนรู้ในเวลาว่าง ท่านขุนนาง ฉันจะพูดเพียงครั้งเดียว ตั้งใจฟังให้ดี ฉันไม่มีความตั้งใจที่จะแต่งงานกับคุณ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการแต่งงานนั้นจะต้องจบลงวันนี้ ฉันเกลียดคนที่ประเมินค่าของคนอื่นโดยใช้เงินอย่างคุณที่สุด โอ้พระเจ้า ท่านขุนนางเซแกรบ ฉันจะไม่มีวันลืมที่เธอทำให้ฉันขายหน้า แต่ท่านครับ เธอยังเด็ก ไม่ ฉันจะถือว่าข้อตกลงทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น น่าอายที่สุด ครอบครัวที่เห็นคุณค่าของเงินอยู่สูงกว่าลูกสาว และขุนนางที่ใช้เงินซื้อคุณค่าของคนอื่น น่ารังเกียจ เป็นบ้าไปแล้วหรือไง ค่ะ ถึงมันจะสายไปหน่อย แต่สักวันลูกก็ทำแบบนั้นอยู่ดี
แล้วทีนี้เห็นหรือยังว่าครอบครัวนี้พังขนาดไหน รู้ไหมว่าแกทำบ้าอะไรลงไป ฉันกำลังจะปลดหนี้ของครอบครัวแบนเซล
แล้วใครกันล่ะคะที่สร้างหนี้ ทำไมถึงมีแค่ฉันคนเดียวที่ต้องจ่าย ครอบครัวที่ไม่เคยแม้แต่จะสนใจหรือให้ความรักกับฉัน ขายลูกสาวของตัวเองเพื่อแลกกับทรัพย์สินเงินทอง แล้วตอนนี้ก็ยังมาตบหน้าของเธออีก ใช่ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงต้องจัดการเอกสารและทุกๆเรื่องในคฤหาสน์นี้ และใครที่ต้องคอยวางแผนตารางเวลาให้ลีออนทั้งหมด แล้วนี่พวกคุณยังจะให้ฉันแต่งงานเพื่อชดใช้หนี้อีก
แต่ทำไมเธอจะต้องก่อความวุ่นวายถึงขนาดนี้ เธอควรจะเชื่อฟังพวกเราอย่างตั้งใจสิ แล้วใครกันที่ให้เสื้อผ้าแกใส่ ให้อาหารแกกิน และให้ที่ซุกหัวนอนกับแก แกถึงต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพวกนั้นด้วย ในฐานะลูกสาวของเราไงล่ะ ก็ได้ ฉันจะตัดแกออกจากรายชื่อของคนในตระกูลเรา แล้วแกก็ออกไปให้พ้นหน้าฉันเลย
ที่รักใจเย็นๆก่อนนะคะ ให้ไวเลยค่ะ แล้วก็เผามันทิ้งไปเลยจะดีมาก นั่นมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วล่ะ
เธอกล้าขัดคำสั่งเพราะเราอ่อนข้อให้เธอมากไปสินะ
ถึงแม้ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันกลัวมากที่สุดคือการได้เข้าใจสิ่งที่พวกคุณคิด ฉันจะไม่พยายามเข้าใจอะไรอีกต่อไปแล้ว ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมานะคะ ท่านดยุคและท่านดัชเชลแบนเซล
อย่าได้คิดจะเอาอะไรจากคฤหาสน์ติดตัวไปด้วยเลยนะ ลาเลียส
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะ
เออ ตามนั้นเลย นี่เธอกล้าทำลายการประกาศของครอบครัวเราเพราะปัญหาส่วนตัวของเธอเหรอเนี่ย แล้วก็ที่เธอสีกหน้าฉันระหว่างมื้ออาหารนั่นอะนะ เธอคงไม่รู้วิธีใช้พลังเวทมนต์แห่งดินและธาตุสินะ เพราะงั้นอย่าทำเป็นเก่งไปหน่อยเลย
ฉันจะบอกอะไรให้ลีออน ลองนี่ ฉันแข็งแกร่งกว่านาย
เฮ้ย ลาเลียส
สุดท้าย ฉันก็วิ่งแจ้นออกมาจากบ้านนั่น คุณหนู แล้วที่นี่ฉันจะทำยังไงล่ะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็อยู่ที่นี่ต่อไปนั่นแหละแอนนี่ มันเป็นเรื่องยากที่จะบอกแอนนี่ ไม่ต้องตามฉันมา ยังไงฉันก็ต้องตายอยู่แล้ว ฉันทำเป้าหมาย3ข้อแรกเสร็จสิ้นภายในวันเดียว ทีนี้ก็เหลือแค่ข้อ4กับข้อ5เท่านั้น ยังไงฉันก็ตายอีก3เดือน เราอาจจะค่อยๆได้เจอกันก็ได้นะ คงจะดีถ้าเป็นใครสักคนที่มีประสบการณ์ในความรัก
จินตนาการจากการอ่านหนังสือ
อันดับแรกฉันออกจากบ้านหลังจากที่ฉันหาเงินเองได้แล้ว แต่ฉันจะต้องหาเงินให้ได้มากกว่านี้ ถ้าฉันจะทำเป้าหมายทั้งหมดนั้น เพราะงั้นฉันจะต้องทำในสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุด นักเวทแห่งการชำระล้าง ฉันมาที่นี่เพื่อหางานทำค่ะ
เวทมนต์แห่งการชำระล้างมีประสิทธิภาพน้อยกว่าเวทมนต์แห่งการรักษา เป็นประเภทของเวทมนต์ที่ผู้ใช้ต้องใช้พลังชีวิตอย่างมาก และไม่ค่อยมีคนรู้จัก การรักษาด้วยเวทมนต์ชำระล้าง
หากใช้กับผู้ที่มีพลังเวทหรือพลังวิญญาณมากกว่าเรา มันจะไม่ได้ผล มันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของพลังวิญญาณ สำหรับฉันคือสบายมาก เพราะพลังชีวิตของฉันเยอะจัดเลย
ไม่เอาอะ
คะ
ไม่ต้องการนักเวทชำระล้างน่ะ ตอนนี้นักเวทการรักษาเป็นที่นิยมมากกว่านะสิ รู้แล้วก็อย่ามาขวางทางร้านฉัน ออกไปออกไป
ไม่นะ โอ๊ย <laughs> มึนไปหมด ฉันคงต้องไปหางานอื่นทำแล้ว เฮ้ย กล้าดียังไงมาขโมยเงินทั้งหมดของฉัน หยุดนะ ไอ้โจรล้วงกระเป๋า ลองจับข้าให้ได้ดูสิ เราไม่กลัวนักเวทชำระล้างหรอกน่า ฉันบอกให้หยุดไง ฉันตามไม่ทันแน่ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ว้าว เทวดาเหรอนั่น นี่คือสุดยอดผลงานที่จะต้องแสดงให้โลกเห็น เอาละ เหล่ามนุษยชาติจงพบกับประติมากรรมที่พระเจ้าสร้างขึ้น
เชโดทุกคนพระเอกอย่างตึง <laughs> หล่อโคตร โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะกับ EP ที่ 2 <laughs> เราก็ลืมไปเลยว่ามีเรื่องนี้ด้วย เอาลงตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งเข้าเว้ย 4 วันแล้วยังไม่ลงให้เลย วัดซ่าน ลงให้แล้วนะ ขอบคุณครับที่เตือน แบบแอดก็ลืมไปเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ยทุกคนถ้ามีเสียงแบบแมลงร้องจี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่ามันดึกมันดื่นมากแล้ว โอ้ย ดูพัง <laughs> โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย